ตัวนี้เป็นหนูทางพร้าว จงอ้างกินหนูทางพร้าวแต่นี่ยังมีจงอ้างกินอ้างของจงอ้างอีกทีกันนะครับ
มันเป็น
เป็นหรือจงอ้างผมยังไม่รู้
อุ้ยมันมีสองตัวลงมาลูกตัวกันมันกินต่อกันอุ้ยสอนทำในพลัดมันกินต่อกันสามตัว
สามตัว
ไปเอาต้นไม้นี่กินลองกินก่อน
นี่มาช่องตัวนี้ดินี่โอ้ย
นั่นมันดึงออกไปเลย นั่นไม่นะ
ตอนนี้มันคลาย จงอ้างจงอ้างระวัง
ลง
นี่ตอนนี้มันขายตัวนี้นี่กินตัวนี้
ตอนนี้เป็นจงอ้างนะครับตอนนี้
ตัวนี้ตู้กินอยู่เอาไม่ได้
มันมีตัว
ไม่คนละตัวกัน
ปัญหาใหม่วันนี้ก็
นี่ตัวนี้คลายแล้ว
นั่นตัวกิน
นานเดียว
ตัวนี้เป็นหนูไส้พาน ตัวนี้เป็นหนูทางพร้าว จงอ้างกินหนูทางพร้าวแต่นี่ยังมีจงอ้างกินอ้างของจงอ้างนี่ทีกันนะครับ
นั่นแหละ
แต่นี่มันปัญหาตรงที่ตัวนี้เป็นจงอ้างเป็นตัวเมียนะครับ แต่ข้างใน ไม่แน่ใจน่าจะเป็นจงอ้างกินจงอ้างนี่ทีข้างในแต่ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย